สวัสดีเพื่อนๆชาวเซเว่นไนท์ทุกคนนะครับ กลับมาพบกับผมขี้มดจังนะฮะกับการสรุป patch วันนี้เป็นวันพุธนะฮะปกติจะพฤหัสนะฮะอยู่ดีมันก็เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ครับ เปลี่ยนมาปรับอัปเดตวันพุธนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันทีละกิจกรรมก่อนเลยนะฮะ ก็กิจกรรมเล่นห้าครั้งต้อนรับเดือนห้านะฮะ อ่าครับผม ก็เมื่อคุณส่วนมากจะเป็นเลขห้ามาเลยนะฮะ เมื่อเล่นด่านผจญภัยครบห้าครั้งนะครับ รับอาวุธห้าดาวนะฮะ เล่นหอคอยไม่สิ้นสุดห้าครั้งนะครับ หรือจะเป็นห้องทองของหอคอยก็ได้นะ รับห้าหมื่นทองนะฮะมันจะห้าไปไหนวะเนี่ย แล้วก็เล่น arena ห้าครั้งนะครับ รับไปเลยครับอัญมณีห้าดาวนะฮะ ก็อีเวนต์หนึ่งอาทิตย์ครับผม ทุกอย่างเนี่ยจะได้แค่ครั้งเดียวนะฮะ ก็คือสมมุติคุณลงผจญภัยห้าสิบครั้งไม่ใช่ไม่ใช่ได้อาวุธสิบอันนะ ได้แค่อันเดียวได้อย่างละอันนะฮะ อีเวนท์ที่สองนะฮะ ก็เนี่ยครับ มันเกี่ยวกับการผจญภัยทั้งหมดนะฮะ การพิชิตด่านทั้งหมดนะฮะ ก็แค่เคลียร์เคลียร์ด่านตามที่บอกนะฮะ เคลียร์เก้าสิบห้าได้นะครับ ก็รับไปเลยครับ อาวุธหกดาวนะฮะ เคลียร์แปดยี่สิบครับ ด่านเดลโลนะฮะ รับไปเลยฮะ ใบเรียกฮีโร่สี่ดาวนะฮะ แล้วก็เคลียร์เจ็ดสิบใน hard mode นะฮะ ก็น่าจะเป็นกิจกรรมสนับสนุนผู้เล่นใหม่นั่นแหละนะฮะ ได้สามถึงหกดาวใบเรียกนะฮะ ก็ event period ก็เหมือนกันครับหนึ่งอาทิตย์นะฮะ นี่คือสองกิจกรรมแรกนะครับ ไปต่อกันครับ หลังจากผ่านกิจกรรมห้าห้านะฮะ ก็มาดูกันว่ามีใครมาใหม่นะฮะ แน่นอนครับ ยูชินครับ หรือที่รู้จักกันในนามของเซิร์ฟเกาหลีว่าเอ้อหลางนะฮะ ก็จะมีอีเวนต์เกี่ยวกับ อูชินนะฮะ ต้องเรียกอูชิน นะฮะ ยูชินหรืออูชินเนี่ยนะฮะ ก็เมื่อคุณได้รับนะฮะ ยูชินนะฮะ เรียกยูชินแล้วกันนะ จากใบเรียก สามถึงหก ดาว สิบ ใบฮะ สองร้อยห้าสิบ ruby นะฮะ ก็จะได้รับธาตุไปเลยฮะ ธาตุสี่ดาวใบเรียกนะฮะ จนถึงอัปเดตรอบหน้านะฮะ กิจกรรมนี้นะครับ เฉพาะ การเรียกจาก สองร้อยห้าสิบ ruby เท่านั้นนะ จะสี่ ห้า หก ดาวได้หมดนะฮะ ธาตุสี่ดาวนะฮะ และเมื่อคุณทำให้ ยูชินเนี่ย ไปถึงระดับหกดาว เลเวล สามสิบ ได้ แล้วก็บวกห้า ต้องบวกห้าด้วยนะรอบนี้นะ ได้อาวุธหกดาวไปนะครับ กิจกรรมก็ถึงรอบหน้านะ นี่ก็คือกิจกรรมเกี่ยวกับอัศวินตัวใหม่นะ ยูชินนะฮะ ต่อไปเป็น costume ใหม่ครับผม นะฮะ ก็มีหลายตัวเลยนะฮะ ตัวเด่นๆก็มีนะฮะ ราคาเนี่ย นะฮะก็ตามนี้นะฮะตัวแรกก็จะเป็นชุดของลิปโป้นะฮะ ลิปโป้ก็หล่อเหมือนกันนะเดี๋ยวจะรีวิวคอร์สพร้อมกับตัวละครใหม่ไว้อีกคลิปหนึ่งนะฮะ ลิปโป้นี่ก็ราคาปกติจะสองร้อยห้าสิบ ruby สิบโทปาสนะรอบนี้ก็ลดเหลือสองร้อย ruby แปดโทปาสเท่านั้นนะ แล้วก็ฮีโร่ตัวอื่นๆนะครับซึ่งก็จะประกอบไปด้วยนะครับจูล่งนะฮะ กวนอูนะฮะเตียวเซียนะฮะ นะน่าจะเป็นของรอบที่แล้วทั้งหมดนะฮะสี่ตัวนะครับ ก็ราคาจากปกติสองร้อยกับสิบโทปาสก็เหลือหนึ่งร้อยหกสิบกับแปดโทปาสนะฮะ ก็ stat เหมือนเดิมครับบวก At ยี่สิบ Def สิบนะฮะก็เลื่อนร้อยนะฮะบวกความเท่อีกหนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ ก็กิจกรรมเนี่ยถึงวันที่สิบแปดเลยนะ ก็สองอาทิตย์นะฮะไม่เหมือนกิจกรรมอื่นนะครับ สำหรับชุดนี้ก็ลดราคาสองอาทิตย์ด้วยกันนะฮะ แล้วก็ raid ครับผม raid raid นักเปิดการ์ดนักเสี่ยงโชคฮะ อ่าแม่มันเข้ามาอันนี้ล่ะ นะฮะ นักเสี่ยงโชคทั้งหลายเนี่ยต้องกิจกรรมนี้ครับ ทำไมมันยังอยู่อันนี้ล่ะ เออ ก็สรุปง่ายๆครับกิจกรรม raid การ์ดเนี่ยก็คือจะเป็นลิปโป้กับยูชินนะฮะ ก็เวลาเดิมครับ สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมงนะฮะแล้วก็อีกรอบนึงก็ห้าโมงเย็นถึงห้าทุ่มนะฮะ ก็แฟนๆนักเสี่ยงโชคก็ไปวัดดวงกันได้นะฮะ แล้วก็จะมีแพ็กเกจใหม่มาขายด้วยนะ อ่า มีการอัพแพ็กเกจใหม่มาขายแล้ว ก็จะเป็นอันนี้ฮะแพ็กเกจใหม่นะครับ ก็แพ็คแรกหนึ่งร้อยหนึ่งบาทซื้อได้สามรอบนะฮะได้ใบเรียกอัศวินสามดาว สามถึงหกดาวสองใบนะฮะแล้วก็ทองหมื่นห้านะ ruby ยี่สิบเจ็ดโทปาสสองนะฮะแพ็กเกจกลางก็ตามนี้ครับมีใบเลือกอัศวินสี่ดาวด้วยนะในราคาหกร้อยเจ็ดสิบสี่บาทแล้วก็หนึ่งร้อยเก้าสิบ ruby นะ ก็พอไหวนะเพราะว่าใบเลือกเดี๋ยวนี้มัน ส่วนมากจะอยู่ในแพ็กเกจพันสามขึ้นนะฮะก็แพ็คนี้ก็เป็นที่น่าสนใจเหมือนกันรวมถึงใครเป็นสายเติมหนักๆจุใจจัดไปเลยฮะชุดใหญ่ฮะ มีใบเรียกอัศวินหกดาวน่าจะเป็นใบเลือกนะน่าซื้อมากเลยใบใบเลือกนะแล้วก็ใบเรียกอัญมณีหกดาวนะฮะแล้วก็ใบเรียกอุปกรณ์เซเว่นไนท์นะพวกใบเรียกนี่คือจะสุ่มนะมันก็คุม คุมยากหน่อยอาจจะได้ที่เราไม่อยากได้ก็ได้นะฮะ เดี๋ยวเราก็ไปเช็คดูนะฮะคิววอนี่ก็ยังไม่ confirm นะว่า season หนึ่งจะจบวันไหนนะ จากที่ตอนแรกน่าจะจบ war เนี้ยฮะ มันพอดีมันอัพ patch มาแล้วก็ไม่ได้แจ้งมานะน่าจะยืดออกไปอีกนะครับ ก็อื่นๆเนี่ยเดี๋ยวดูให้อีกทีนะฮะ interface ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับสำหรับอาทิตย์นี้นะฮะ กิจกรรมก็เราไล่ไปหมดแล้วนะฮะ แล้วก็ได้รับใบชดเชยนะครับทุกคนจะ
May have many good news to deliver.
ได้นะเปิดได้ เลยไม่ต้องกลัวบั๊กนะ ก็คือหกดาวใบเรียกเนี่ยนะฮะอีกคนละหนึ่งใบนะก็ไปเสี่ยงดวงกันดูนะครับรวมไปถึงกิจกรรมกล่องของโคอี้ที่หนึ่งแถมหนึ่งก็รู้สึกจะหมดไปเลยนะฮะ เนี่ยครับ ก็ ใครที่ยังไม่แลกก็สะสมไปเรื่อยๆนะไม่ต้องรีบแล้วนะ เพราะว่ามันหมดเขตเรียบร้อยแล้วในการหนึ่งแถมหนึ่งร้านค้าของอลิสเนี่ยก็อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งซื้อดีกว่านะฮะ ซื้อสักวันพรุ่งนี้วันพฤหัสอะไรเงี้ย เพราะว่ารู้สึกมันจะอยู่ถึงสี่ทุ่มนะฮะ ยังเป็นแถมทองอยู่นะฮะ สำหรับคนที่อยากได้ของแถมเป็นอย่างอื่นนะฮะ ก็รอ รอดีกว่านะครับ ใครที่จะซื้อแพ็กเกจอะไรแนะนำไปซื้อพรุ่งนี้นะฮะ กล่องเม
Oh my,
ยังอยู่ ไหมสำหรับรูดี้นี่ก็
you need some new items.
มีการเปลี่ยนแปลงไหมเอ่ย ก็ไม่เปลี่ยนแปลงนะฮะ ยังเป็นแพ็กเกจเดิมนะฮะ กับแพ็กเกจรูดี้นะฮะ กล่องเมกล่องเมกล่องเมยังอยู่นะฮะ รีบๆไปซื้อกันนะครับ อ่าครับผม เหมือนรอบหน้าน่าจะเป็นใบเรียกธาตุนะสำหรับร้านค้าอลิสนะฮะ ถ้าเป็นเรียกธาตุแล้วก็ไล่ไปก็เป็นเพชรนะฮะ นั่นคือสรุปกิจกรรมของวันนี้นะครับ นอกนั้นเนี่ยถ้ามีอะไรเพิ่มเติมติดตามได้ทางหน้าเว็บไซต์หลักของทาง Seven Knights ได้เลยนะครับ เพราะว่าบางทีกิจกรรมแฝงเนี่ยมันจะโผล่มาเองโดยไม่ได้บอกเรานะฮะ ยังไงวันนี้ก็ลาไปก่อนกับ การรีวิวแพทในวันนี้นะฮะ แล้วก็ใครที่อยากดูอัศวินตัวใหม่สองตัวนะฮะ กากๆหนึ่งตัวนะ อีกตัวนี้น่าใช้โคตรๆนะฮะ ก็รอชมได้คลิปหน้าพร้อมกับชุดคอสตูมนะฮะ ลาไปก่อนสำหรับวันนี้ครับผมกด subscribe กดไลค์ไว้ได้นะ แชร์ให้เพื่อนดูได้นะครับ สวัสดีครับ